ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับทางการเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะออกมาเปิดเผยนะครับเรื่องของเอ่อมาตรการ Value Up Program ครับซึ่งจะมีการเปิดตัวดัชนีนะครับ Value Up ด้วยโดยสำนักข่าว Bloomberg นะครับเขาก็มาวิเคราะห์ครับว่าหุ้นในกลุ่มไหนนะครับจะได้ประโยชน์จากกระแสการลงทุนรอบนี้แล้วก็จะมีทิศทางนะครับเปลี่ยนแปลงของ Fund Flow อย่างไรครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้หน่อยนะครับเราจะเห็นว่าในรอบปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นเกาหลีใต้ที่เรียกว่า Korean Discount นะครับหรือว่าการลดราคาของตลาดหุ้นเกาหลีครับในช่วงที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นของไต้หวันตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยเดินหน้าปรับตัวบวกขึ้นมาได้แต่ถ้าไปดู book value ของตลาดหุ้นเกาหลีใต้ครับยังไม่ขยับไปไหนเลยนะฮะซึ่งรัฐบาลเกาหลีใต้ก็มีความกังวลนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ค่อยขยับไปไหนความเชื่อมั่นหดหายไปจึงจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อได้คืนความเชื่อมั่นก่อนหน้านี้นะครับก็มีออกมาแทรกแซงนะครับเรื่องของมาตรการ short sell แล้วก็ดูเรื่องของ robot trading ด้วยแล้วก็พอใช้มาตรการเหล่านี้ไปเนี่ยตลาดหุ้นก็ยังไม่ปรับตัวขึ้นมาตอนนี้กำลังจะมีมาตรการใหม่แล้วนะครับด้วยการเปิดตัวดัชนีที่ชื่อว่า Value Up Index ครับเพื่อมีเป้าหมายนะครับที่จะเข้าไปสนับสนุนบริษัทที่มี corporate governance ที่ดีแล้วก็สนับสนุนนะครับให้ราคาหุ้นเนี่ยที่ดูเหมือนว่าต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพื่อเป็นการผลักดันครับให้เกิดความมั่นใจในโลกการลงทุนของเกาหลีใต้แล้วก็เข้ามาหนุนนำดัชนีตลาดหุ้นในภาพรวมให้เติบโตขึ้นได้ครับ Index นี้นะครับจะโฟกัสไปที่บริษัทครับที่มีผลประกอบการที่ดีมี พี แอล ratio นะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการทุนที่ดีนะครับแล้วก็คาดหวังว่าผลประกอบการที่ดีเนี่ยจะเข้ามาส่งผลนะครับให้นักลงทุนมีความมั่นใจนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับนักลงทุนก็คาดหวังว่าตลาดจะเห็น inflow เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากที่ดัชนีนี้เปิดตัวขึ้นมาโดยกลุ่มที่คาดว่าจะได้ประโยชน์นะครับจากการลงทุนในดัชนีนี้เนี่ยก็มีหุ้นในกลุ่มแบงก์หุ้นในกลุ่ม auto นะครับหรือว่าผู้ผลิตยานยนต์แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็มีหุ้นที่ได้ประโยชน์จากนโยบายของภาครัฐด้วยที่คาดว่าจะเห็นเม็ดเงินเข้ามาโดยแบงก์นะครับก็มี เค บี Financial Group มี Hana Financial Group Shinhan Financial Group นะครับรวมถึง Woori Financial Group ขณะที่หุ้นในกลุ่มยานยนต์นะครับก็มี Hyundai แล้วก็ Kia นะครับอันนี้เป็นมุมมองที่นักลงทุนนะครับออกมาคาดการณ์ผ่านเอ่อบลูมเบิร์กที่เขามาเปิดเผยแล้วก็มีหุ้นในกลุ่ม small cap ด้วยนะครับที่คาดว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็แน่นอนว่าหุ้นหนึ่งตัวที่ถูกจับตากันก็คือหุ้นของ Samsung ครับช่วงนี้เนี่ย Samsung เคลื่อนไหวผันผวนนะครับตลาดคาดว่า Samsung อาจจะไม่ได้เข้ามาถูกคำนวณในดัชนีนี้นะครับเนื่องจากยังคงมีปัญหาเรื่องของผู้ถือหุ้นแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับคือ เอส เค Hynix เนี่ยอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนแล้วก็พัฒนาเรื่องของโครงสร้างบริษัทให้มีความน่าสนใจมากขึ้นในมุมมองของนักลงทุนต่างชาติโดยดัชนี Value Up Index เนี่ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่ชื่อว่า เจ พี เอ็กซ์ Prime หนึ่งห้าศูนย์ Index ครับซึ่งเป็นดัชนีที่คาดหวังจะเข้ามา ผลักดันนะครับราคาของบริษัทของญี่ปุ่น หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีปัญหาเศรษฐกิจซบเซาหุ้นญี่ปุ่นก็ไม่ไปไหน รัฐบาลก็มีการสนับสนุนให้ตั้งดัชนี เจ พี เอ็กซ์ Prime ขึ้นมาเพื่อเข้ามาสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดนะครับเกาหลีก็จะเปิดตัวดัชนี Value Up Index ในเดือนนี้แล้วครับพี่เจษครับ
ครับผมก็ไปดูกันที่ราคาหุ้น Samsung นิดนึงนะเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ หุ้น Samsung Electronics เนี่ย มีสัดส่วนสูงถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในดัชนีหุ้นเกาหลีนะครับแล้วก็โอ้ที่ผ่านมาเนี่ยราคาเนี่ยปรับวันนี้ยังวันนี้บวกขึ้นมาได้เปอร์เซ็นต์กว่าๆแต่ที่ผ่านมาเนี่ยราคาเนี่ยปรับฐานลงมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยลองคิดง่ายๆครับว่าเพราะดัชนีหุ้นเกาหลีที่ได้รับผลกระทบช่วงนี้หลักๆก็มาจากพี่ใหญ่ของหุ้น Samsung เช่นเดียวกันซึ่งมันก็จะมีประเด็นเรื่องที่ Samsung เนี่ยมีพยายามมีความพยายามที่จะขายชิปไปให้กับ ในธีม เอ ไอ ให้มากขึ้นแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าความพยายามนั้นยังไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่อย่างไรก็ตามนะการที่ราคาของ Samsung เนี่ยปรับฐานลงมาขนาดนี้นะแล้วก็มีภาวะ oversold ขนาดนี้ บวกกับความพยายามของเกาหลีนะในการที่จะพลิกฟื้นตลาดหุ้นเนี่ยก็คิดว่ามีโอกาสที่จะได้เห็นหุ้นเกาหลีใต้เนี่ย rebound ไปกับดัชนีหุ้นโลกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝันหนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริงจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน